เด้อ น้ำพริกข่าเห็ดนึ่ง น้ำพริกใส่ไปแล้ว เอาช้อนก่อน นี่ ตำก่อน ใส่กะปิหน่อย อันนี้หอมแดง แกะหอมแดงใส่ก่อน
พอกะปิท่านนี่ผมต้องใส่ทั้งหันหอม นี่
นั่นน่ะ ใส่เกิ่งนึ่งเนาะ
พอกะปินะ
อันนี้ใส่หอมแดงไป ใส่กะปิเลย ข่าล้างอยู่
ตัวนี้ ตัวนี้
เอาตำเลย โอ้ย ตาย หอมกระเด็น น้ำพริกข่ากิ๋นกับเห็ดนึ่ง
ว่าตั้งนั้นมันก็ พวกก็บอกว่าผ่า ขอหมอผ่า เอ๊ะ ก็เป็นจะได้ฮะ
ก็กะ มาเอาข้าวหลามให้ไปกิ๋นเลย นั่น จะเหลือหลาย จะหลายบอก คิดก็บ่ได้หื้อ
ก็ไปหื้อเนี่ย มันออกหมดเลย ของอีกเจ็ดก็ได้
เอาตำ
ได้ห้ามมากิ๋นเจ๊หนึ่งตัวนี้ ก็ได้ห้ามไอ้ห่ามันแดกเนี่ย ธรรมดามันคนมักกิ๋นจะได้ โอ้ย น้ำฮ้อนเนาะ เอากะ แต่คนเมื่อนั่นหนักไป เฮ้ย สลดบนเพะ
น้ำพริกข่า กิ๋นกะแทกนึ่ง ใส่ต้นหอมผักชีก่อน
ต้อง
น้ำพริกข่า กิ๋นกับเห็ดนึ่ง หอมเห็ดนึ่ง จ๋างเกี๋ย จ๊ะ จ๋างหยัง จ๋างเกี๋ย จ๋างเกี๋ย ใส่เกี๋ยไปหน่อย กับข้าวบ้านๆ น้ำพริกเนี่ยลำ กิ๋นข้าวลำ น้ำพริกเห็ดนึ่ง น้ำพริกข่า เห็ดนึ่ง แล้วก็ผักลวก น้ำพริกต่อ
เดี๋ยวห่อมัน ไปอีกตึงห่อ นี่ห่อมันน่ะ
ตำบะเขีย ไป กิ๋นข้าว
ตำบักถั่วบะเขีย
เออ ยำบักถั่วบะเขีย อันนี้ขันโตกบ่โด นั่นน่ะ นี่ ไปกิ๋น มาเด้อ ข้าวตอน เออ ข้าวแลง ข้าวงาย <laughs> เนี่ยนี่ ยำบักถั่วบะเขีย น้ำพริกข่า น้ำพริกต่อ เห็ดนึ่ง นี่ ผักกิ๋นกับ มาเน่อ นี่ นี่ ใครเอามั่งชุดนี้ ให้ฟรีๆ ยกไปทั้งชุดเลยค่ะ มาเด้อ กิ๋นข้าวงาย ดอก ใผเอาพ่องชุดนี้ ชุดนี้ ใผเอามั่งชุดนี้ ยำบักถั่วบะเขีย น้ำพริกต่อ ไส้อั่วสองอัน กิ๋นคนเดียวนะเนี่ย น้ำพริกข่าเจ้า เห็ดนึ่ง หน่อไม้ มาเน่อ กิ๋นข้าว ข้าวนึ่งเอง เออ กิ๋นข้าว เอากำหลวงๆ นี่ก็อุ้ยหื้อน้ำพริกวัวหื้อกิ๋น แหม น้ำพริกหนอน อ่ะ อ้ำ น้ำพริกต่อกับหน่อไม้มันจึงเปิง คนเหนือเปิ้นจะกิ๋นน้ำพริกข่ากับเห็ดนึ่ง พริกข่าลำ
มาก่อน มาก่อน
ต้องกิ๋นแล้วต้อง เนาะ เห็ดลม เห็ดหอม เนี่ยบ่าถั่วเกียเปิ้นหื้อ เปิ้นมาใส่ยังหื้อเนี่ย มักอันนี้เพ่นี่ ลำ พริกข่าเหมาะขนาด ใผมากิ๋นกะ ข้าวกับข้าเจ้านี่ ข้าเจ้าจะโอดน้ำพริกเน่อ กิ๋นกับเห็ดนึ่ง ข้าวไง มาเด้อ กิ๋นข้าว